อิสยาห์บทที่ 31 วิบัติแก่พวกที่ลงไปอียิปต์เพื่อขอความช่วยเหลือ ทั้งคิดพึ่งพาม้าทั้งหลาย วิบัติแก่คนวางใจในรถรบเพราะมีมาก และวางใจในทหารม้าเพราะเขาแข็งแรงนัก แต่ไม่ได้มุ่งมองไปยังองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล หรือปรึกษาพระยาเวห์ แต่พระองค์ก็ทรงฉลาดด้วยและจะทรงนำภัยพิบัติมาให้ พระองค์ไม่ทรงเรียกพระวจนะของพระองค์คืนมา แต่จะทรงลุกขึ้นต่อสู้กับวงวานที่ทำชั่ว และต่อสู้กับผู้ช่วยของคนทำบาป คนอียิปต์เป็นเพียงมนุษย์ ไม่ใช่พระเจ้า และม้าของเขาก็เป็นเพียงเลือดเนื้อไม่ใช่วิญญาณ เมื่อพระยาเวห์เหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออก ผู้ช่วยเหลือก็จะสะดุดและผู้รับการช่วยเหลือก็จะล้ม และพวกเขาทั้งหลายจะพินาศไปด้วยกัน เพราะพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ว่า เหมือนสิงโตหรือสิงโตหนุ่มที่คำรามอยู่เหนือเหยื่อของมัน และเมื่อเขาเรียกผู้เลี้ยงแกะหมู่หนึ่งมาสู้มัน มันไม่หวาดกลัวต่อเสียงโห่ร้องของเขาทั้งหลาย หรือหวาดหวั่นเสียงอึงคะนึงของเขา ดังนั้นแหละพระยาเวห์จอมทัพจะเสด็จลงมา เพื่อสู้รบบนภูเขาสิโยน และบนเนินเขาของมัน เหมือนนกที่กระพือปีกอยู่ ดังนั้นแหละพระยาเวห์จอมทัพจะทรงอารักขาเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงอารักขาและช่วยกู้ พระองค์จะทรงผ่านข้ามและช่วยชีวิต โอประชาชนอิสราเอลเอ๋ยจงกลับมาหาพระองค์ผู้ที่พวกท่านได้กบฏอย่างร้ายแรง เพราะในวันนั้นแต่ละคนจะทิ้งรูปเคารพที่ทำด้วยเงิน และรูปเคารพที่ทำด้วยทองคำของตน ซึ่งมือของท่านได้ทำขึ้นอย่างบาปหนาสำหรับท่าน แล้วคนอัสซีเรียจะล้มลงด้วยดาบที่ไม่ใช่ของมนุษย์ และดาบที่ไม่ใช่ของมนุษย์จะกินเขาเสีย และเขาจะวิ่งหนีจากดาบและชายหนุ่มของเขาจะถูกบังคับใช้แรงงาน ป้อมปราการของเขาจะสิ้นไปด้วยความหวาดหวั่น และเจ้านายของเขาจะละทิ้งธงไปด้วยความหวาดกลัว พระยาเวห์ผู้ที่ไฟของพระองค์อยู่ในซิโยน และผู้ที่เตาของพระองค์อยู่ในเยรูซาเล็มตรัสดังนี้แหละ